สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษเอ่อจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่าง สิบห้า เมษายนนะคะ จนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ชาวราศีเมษเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนนี้ จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับชาวเมษบ้างนะคะ แล้วก็เดือนนี้เดือนเกิดด้วยเนาะชาวเมษใครเกิดครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนนะคะ จะเป็นช่วงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็จะมีไพ่อยากแนะนำอะไรให้คุณระมัดระวังเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ โอเคขอพลังแห่งไพ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นตัวแทนจากไพ่ให้ชาวเมษนะคะ สิบใบ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เรามาดูกันนะคะ ว้าว ชาวเมษนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่เกิดครึ่งเดือนหลังนะคะ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะไพ่สวยมากเลยนะคะ ชาวเมษ ช่วงที่ครึ่งเดือนหลังของชาวเมษนะคะ ผู้ที่เกิดครึ่งเดือนหลังด้วยนะคะสำหรับท่านที่เกิดในเดือนนี้ก็ Happy Birthday ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ยินดีกับหน้าไพ่ของคุณด้วยนะคะ ถือว่าเป็นเดือนเกิดที่ทุกอย่างจะผ่านไปแล้วค่ะ ความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์จะเข้ามานะคะ หลังจากที่คุณผ่านพ้นวันเกิดไปนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นนะคะ จะมีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุขนะคะ มีความหวัง มีการเดินทางนะคะ มีงานทำ มีเงิน มีคนให้การช่วยเหลือ มีโอกาสใหม่ๆ โอ้ ดีทุกอย่างเลย ดีมากเลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ดีใจด้วยนะคะ ที่จับไพ่ขึ้นมาแล้วสวยมากขนาดนี้นะคะโอเค เรามาดูกัน สองอาทิตย์นี้นะคะ สำหรับชาวเมษ ชาวเมษนะคะ ความสำเร็จความสมหวังกำลังรอคุณอยู่นะคะ ในช่วงสองอาทิตย์นี้ ผู้อ่านไม่รู้ว่าคุณไปเอ่อ ทำอะไรที่มันไม่ดีมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะแต่ว่าเรื่องที่มันแย่ๆหรือเรื่องที่คุณคิดว่ามัน มันไม่ค่อยทำให้คุณมีความสุขนะคะเช่นบางคนอาจจะโดนคนนินทาลับหลังหรือบางคนเอาคุณไปว่าร้ายในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำนะคะเอาคุณไปนินทา เอ่อว่าคุณเสียเสียหายหายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องพวกนี้มันจะจบแล้วนะคะมันจะไม่มีแล้วแล้วก็เรื่องของ สิ่งที่มันมัวเมามอมเมาหรือความมัวหมองทั้งหลายที่คุณรู้สึกมันเป็นมลทินกับจิตใจคุณเหลือเกินนะคุณรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขเลยเวลาที่ ได้ยินหรือได้ฟังมาพวกนี้มันจะจบนะคะทุกอย่างมันจะจบลงจบลงแล้วก็ คุณจะ ผลที่มันออกมาค่ะคุณจะชนะแบบสวยงามด้วยนะคะไอ้คนที่คุณเขาเคยว่าคุณไว้เนี่ยไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะคะคนที่ว่าคุณจะเป็นญาติพี่น้องจะเป็นเพื่อนฝูงจะเป็นคนที่ทำงานนะคะเพื่อนเอ่อคนข้างบ้านคนที่เขาไม่จริงใจกับเราอะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะ เขาจะ เขาจะเอ่อ ได้ตื่นรู้แล้วว่าค่ะว่าคุณไม่ได้เป็นคนแบบที่เขาพูดหรือแบบที่เขาคิดนะคะแล้วคุณก็จะชนะใจพวกเขาได้อย่างใสสะอาดได้อย่างสวยงามด้วยซึ่งบางทีคุณก็ไม่ได้แคร์นะว่าคุณจะชนะใจคนพวกนี้คือ คุณถามว่าคุณแคร์ไหมกับคำกล่าวพวกนั้นน่ะ คือคุณก็ไม่ได้แคร์อะไรมากแต่เหมือนกับคุณก็ เอ่อเขาเรียกเหมือนกับ คุณก็ค้างในใจอ่ะค้างคาในใจคือแคร์ไหมไม่ได้ไม่ได้มีผลกับการดำรงชีวิตของคุณนะคะเหมือนกับ พอนึกได้มันก็มีเจ็บแป๊บขึ้นมานิดนึงเหมือนกันว่าทำไมมันต้องว่าเราด้วยนะทำไมเขาต้องว่าเราด้วยอะไรเงี้ยนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคุณก็ทำงานพอเวลาที่คุณทำงานหรือคุณทำอะไรของคุณเพลินๆไปคุณก็ไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้อยู่แล้วในในเป็นไม่ได้เอามาเป็นสาระอยู่แล้วนะคะแต่ว่าในหลังจากพ้นวันเกิดมาแล้วเนี่ยนะคะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นแล้วมันจะพลิกฟื้นนะคะมันจะพลิกจบ จบลงไปอย่างสวยงามนะคะอะไรดีๆก็จะเริ่มเกิดขึ้นนะคะจะเริ่มมี ความอุดมสมบูรณ์นะคะมีเงินทองใช้มีงานทำดีนะคะคนไหนที่ ตกงานนะคะหรือไม่ได้มีงานทำมาก่อนหน้านี้เนี่ยคุณก็จะได้รับโอกาสนะคะมีโอกาสมีคนหยิบยื่นเอางานมาให้หรือบางคนเนี่ยได้เดินทางนะคะเดินทางจะเดินทางออกไป หาญาติหาเพื่อนหรือหาใครก็แล้วแต่หรือไปหาคนรู้จักก็ได้นะคะคุณอาจจะได้รับการเสนองานจากการเดินทางนะคะเมื่อคุณเดินทางไปเนี่ยแล้วคุณก็จะไปเจอคนที่เขาให้ความช่วยเหลือหรือให้โอกาสในการทำงานกับคุณได้นะคะ ทีนี้ ถ้าคุณมีงานทำอยู่แล้วอ่ะถ้าคุณมีงานทำอยู่แล้วนะคะคุณมีโอกาสจะประสบความสำเร็จในงานที่ทำนะคะมีโอกาสที่จะได้ งานใหม่ๆหรือว่าได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะคุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงสองอาทิตย์นี้จะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณสามารถปรึกษาเรื่องพวกนี้นะคะถ้าสมมติว่าคุณมีปัญหาเนี่ยคุณคิดเองไม่ออกหรือว่าคิดเองมันคิดไม่ตกหรือมันคิดแล้วมันยังไม่ ไม่แน่ใจว่ามันถูกต้องหรือเปล่าคุณสามารถปรึกษาเพื่อนร่วมงานนะคะปรึกษากับหัวหน้างานได้ปรึกษากับญาติผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ได้นะคะหรือปรึกษากับคนรักก็ได้นะคะ ในช่วงเนี้ยคือคนรอบข้างกับดีกับคุณหมดเลยนะคะยกเว้นคนที่เขาเคยใจร้ายทำร้ายคุณมาก่อนหน้านี้ คนพวกนี้เขาจะค่อยๆเฟดออกไปนะคะค่อยๆจะหายไปจากชีวิตคุณนะคะคุณจะหลงเหลือแค่มันเหมือนกับ กระชอนนะคะจะเริ่มสแกนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุณนับถือเนี่ยท่านจะเริ่มสแกนให้คุณแล้วว่าคนเลวคนชั่วให้ออกไปจากชีวิตคุณให้หลงเหลือไว้แค่เพียงคนดีคนที่อยู่ใกล้คุณนะคะจะเป็นคนดีคนมีน้ำใจเป็นคนที่ ทำงานเป็นคนที่มุ่งมั่นทำงานแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้เกลียดชังคุณนะคะให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีนะคะ ถ้าถามเรื่องเงินในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะสองอาทิตย์นี้คุณค่อนข้างมีความอุดมสมบูรณ์นะ คุณมี มีเงินใช้ใช้จ่าย พอตัวเลยอะค่ะมีคน เอ่อให้ความรักความเมตตาด้วยนะคะแล้วคุณก็มีเงินใช้มีความสุขนะสองอาทิตย์นี้ของชาว ชาวเมษนะคะมีความสุขจริงๆ เอ่อ ความรัก ความรักนะคะความรักถ้าคนมีคู่นะคะช่วงนี้แฟนคุณเอาใจเป็นพิเศษนะถ้าคุณเป็นผู้ชายแฟนคุณก็จะมีความอ่อนโยนอ่อนหวานมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนมากขึ้นนะคะดูแลปฏิบัติคุณดีขึ้นนะคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิง แฟนคุณที่เป็นผู้ชายก็จะเอาใจใส่คุณเหมือนกันนะคะในทางกลับกันเขาก็จะดูแลคุณเอาใจใส่คุณทำตัวเหมือนเป็นแม่บ้านนะคะทำนู่นช่วยทำนู่นช่วยทำนี่นะคะน่ารักนะคะก็น่ารักดีค่ะ ส่วนชาวโสดนะคะชาวโสดเนี่ย คุณยังไม่ค่อย เอ่อ ไม่ค่อยอยากมีแฟนอะชาวโสดนะคุณยังรู้สึกว่า ดูดูไปก่อนยังไม่ตัดสินใจนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนเก่งคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองนะคะแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนคุณก็อยู่ของคุณได้นะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่า เอ่อ ฉันทำงานหาเงิน ดีกว่า มีแฟนเอาไว้ทีหลังไม่เป็นไรฉันยังไม่ยังไม่อยากมีนะคะคือคนโสดก็จะยังโสดอยู่เนาะเพราะไพ่ไม่ขึ้นเรื่องของความรักขึ้นมาสักเท่าไหร่นะคะคุณถามว่าคุณมีความรักไหมคุณเป็นคนมีความรักนะคุณก็อยากมีแต่คุณไม่ได้ไขว่คว้าไงคือถ้าถ้าจะมาก็มาไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะในช่วงสองอาทิตย์นี้ บางคนนะคะบางคนหน้าไพ่เนี่ยขึ้นมาว่าคุณอาจจะมีการเดินทางนะคะมีการได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะได้บุกเบิกงานใหม่ได้เดินทางออกไป เจออะไรใหม่ๆนะคะหรือเจอสถานที่ทำงานใหม่ๆเจอลูกค้าใหม่นะคะมีการได้ทำอะไร บางคนเนี่ยอาจจะได้โปรเจกต์ใหม่มาทำนะคะถ้าคุณมีงานทำอยู่แล้วเนี่ยคุณอาจจะได้โปรเจกต์ได้รับมาอ้าวได้รับมอบหมายงานหรือโปรเจกต์ใหม่มานะคะให้ทำแล้วก็ ในโปรเจกต์เนี้ยก็จะต้องมีการเดินทางออกไปพบปะเจรจาพูดคุยกับลูกค้าด้วยนะคะถามว่าสำเร็จไหมคุณทำได้ค่ะคุณไม่มีปัญหาอะไรเลยคุณทำได้แล้วประสบความสำเร็จด้วยนะคะถ้าเกิดว่า ไปเนี่ยนะคะถ้าเดินทางยิ่งถ้าได้เดินทางเนี่ยกับ งานใหม่ๆที่คุณได้รับมอบหมายและมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวเนื่องด้วยเนี่ยนะคะแล้วก็มีบริวารที่จะต้อง เอ่อเดินทางไปกับลูกน้องหรือไม่ได้ไปคนเดียวนะคะไปกับ ลูกทีมหรือไปกับอย่างน้อยก็มีหนึ่งคนไปกับเราด้วยอะไรเงี้ยนะคะจะถือว่าดีมากนะคะงานจะประสบความสำเร็จแล้วคุณก็จะทำงานได้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะหัวหน้างานเอ็นดูนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนทำงานเก่งเป็นคนขยันขันแข็งมุมานะแล้วก็ตั้งอกตั้งใจทำงานนะคะลูกน้องก็ให้การช่วยเหลือดีเขามองคุณว่าเป็นคุณเป็นผู้นำที่ดีนะคุณเขามองเหมือนคุณเป็นแม่ทัพเลยนะคะเขามองว่า คุณเป็นคนทำงานเก่งทำงานแบบ ลุยไปข้างหน้าโดยที่ไม่กลัวเลยว่ามันจะ มันจะเหนื่อยยากแค่ไหนคุณพร้อมลุยคุณพร้อมสู้แล้วคุณเป็นคนทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับกับลูกน้องนะคะในช่วงสองอาทิตย์นี้ก็เลยทำให้เกิดเป็นที่ เอ่อยอมรับของลูกน้องแล้วก็หัวหน้างานด้วยนะคะแต่ตัวคุณเองอ่ะคุณเหมือนว่า มันยังไม่เต็มที่ยังไม่เต็มร้อยคุณอยากทำให้มันดีกว่านี้คุณยังไม่ค่อยพอใจผลงานคุณเองเท่าไหร่ในขณะที่คนรอบข้างเนี่ยเขาชื่นชมคุณหมดแล้วนะคะแต่ว่าคุณน่ะไม่ยังไม่ค่อยปลื้มกับผลงานตัวเองเท่าไหร่นักนะคะ แต่โดยรวมแล้วถือว่าดีค่ะเปิดไพ่มาเป็น The World ก็ ไม่ต้องดูอย่างอื่นแล้วนะคะเพราะว่า The World เนี่ย ดับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไพ่ร้ายออกหมดเลยนะคะถือว่าดีมากนะคะสำหรับชาวเมษแล้วก็ดีใจด้วยนะคะซึ่งมันเป็นเดือนเกิดของคุณเนาะแล้วช่วงวันเกิดเนี้ยนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เราสรุปให้กันแล้วหรือยังเอ่อเราสรุปสรุปสั้นๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะคะก็คืองานดีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเลวร้ายแล้วมันทำให้คุณเสียใจหรือคุณไม่พอใจเนี่ยหรือคุณมัวหมองเศร้าหมองเนี่ยมันจะจบลงนะคะทุกอย่างมันจะจบลงแล้วแล้วจะเริ่มต้นเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเรื่องของการงานหรือเงินทองนะคะคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เพียบพร้อมไปด้วย คนรักรอบข้างนะคะ แล้วก็ สุขภาพเนี่ย สองอาทิตย์นี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะระวังนิดเดียวแค่เรื่องของความใจร้อนความใจร้อนก็อาจจะเกิดเนื่องมาจากอากาศที่มันร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทำให้คุณอาจจะหงุดหงิดได้วู่วามนิดหน่อยนะคะไม่มากแต่ก็ให้ระวังไว้เพราะว่าอารมณ์เนี่ยถ้าเราใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะบางครั้งมันทำให้เราเสียหายได้นะคะนอกนั้นไม่มีอะไรเลยอุบัติเหตุร้ายแรงอะไรก็ไม่มีนะคะก็ถือว่า ถือว่าดีนะคะ เอ่ออีกนิดนึงที่ ที่อาจจะแถมมานะคะพอดีมองเห็นขึ้นมาว่าเรื่องเอกสารสัญญาในช่วงสองอาทิตย์นี้ถ้ามีการเซ็นเอกสารหรือทำสัญญาอะไรให้ดูให้รอบคอบนะคะเพราะว่าโอกาสผิดพลาดมีสูง ก็ดูให้รอบคอบแล้วจะเซ็นอะไรพวกนี้ก็ดูรายละเอียดให้เรียบร้อยไม่นะคะไม่ใช่ว่าอย่างสมมุติเรื่องของราคาอย่างเงี้ยนะคะเรื่องของราคากับเรื่องของจำนวนการสั่งซื้อนะคะกับจำนวนเงินที่คิดออกมามันถูกต้องทุกอย่างหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะคะให้ดูให้รอบคอบก่อนที่จะ ส่งให้ลูกค้าหรือก่อนที่จะเสนอหัวหน้าหรืออะไรพวกนี้นะคะเพราะว่าถ้ามันผิดพลาดแล้วเนี่ย มันเสียหายเยอะนะคะถ้าเราส่งไปให้หัวหน้าหัวหน้าเขาก็จะมองเครดิตตัวเองเราก็เสียเนาะเหมือนกับว่าเอ๊ะนี่ทำงานไม่รอบคอบเลยมันก็จะเสียในอนาคตของเราในเรื่องของการทำงานถ้าส่งให้ลูกค้านี่ยิ่งแล้วใหญ่นะคะมันกลายเป็นความรับผิดชอบหนักหนาบางทีเราจะต้องออกมา รับผิดชอบในส่วนต่างหรือเงินตรงนั้นแทนลูกค้าไปอีกอย่างเงี้ยนะคะ ก็โดยรวมประมาณนี้นะคะสำหรับชาวเมษโดยรวมแล้วถือว่าดีนะคะคะแนนก็ได้เท่ากับ A บวกเลยนะคะสำหรับสองอาทิตย์นี้นะคะโชคดีนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะเหมือนเช่นเคยจะได้เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะผู้อ่านจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาเป็นพลังบวกให้กับชาวเมษต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ